เจ้านี่จะหมุนไปอีกนานแค่ไหนกันล่ะเนี่ย โอเคนะครับทุกท่านสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TeamDirected กับผมทีมอีกแล้วนะครับโดยในวันนี้ก็กลับมาสู่คลิป Unboxing กันอีกเช่นเคยนะครับโดยในรอบนี้ครับเรียกได้ว่า ของที่ผมจะเอา Unboxing รอบนี้เนี่ยค่อนข้างพิเศษพอสมควรเลยนั่นเองครับเพราะว่ามันเป็นการ collaboration ระหว่าง ตัว Cardgame ของ Cardfight Vanguard กับเกมมือถือยอดฮิตของประเทศญี่ปุ่นอย่าง Monster Strike นั่นเองครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการ collabo ที่ค่อนข้างว้าวพอสมควรนะครับเพราะว่าการ collabo รอบนี้เนี่ยมาพร้อมกับ mechanic ใหม่อย่าง mechanic Gacha นั่นเองครับก็คือการสุ่มหยอดเหรียญซึ่งลิงก์กับตัวเกม Monster Strike ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าการ collabo ของ Monster Strike นะครับจะออกมาทั้งหมด สาม อย่างด้วยกันก็คือ ที ดี ศูนย์ สอง นะครับ แล้วก็ ที ดี ศูนย์ สาม แล้วก็ตัวของ Booster นั่นเองนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวในส่วนของ TTD02 นั่นเองนะครับ ซึ่งก็คือ Monster Strike Super Beast Deity Festival นั่นเองนะครับ ซึ่ง ที ดี กล่องนี้นะครับจะเล่นเกี่ยวกับธีม mechanic Gacha ซึ่งเป็นธีมของ Collaboration อย่าง Monster Strike อยู่แล้ว ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ตัว Vanguard เองก็ยังมี mechanic ในการเพิ่มพลังโจมตีที่หนักหน่วง และยังมีความสามารถในการ stand rear guard ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าพลังโจมตีก็เยอะ แถมยังตีได้อย่างรุนแรง และก็ wave ค่อนข้างเยอะด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาเลยครับ เรามา unboxing กันเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับทุกท่านก็กลับมาสู่ช่วง unboxing แล้วนั่นเองนะครับ ก็นี่นะครับก็เป็นในส่วนของรูปร่างหน้าตาของเจ้า collaboration ของ Cardfight Vanguard กับ Monster Strike นั่นเองครับ จะเห็นได้ชัดนะครับว่ามีบอกเลยว่านี่ collabo กับฉันนะ Monster Strike และก็แน่นอนครับว่าเป็น ตัว deck เริ่มต้นนั่นเองครับสัญลักษณ์นี้นะครับ ก็แน่นอนครับว่าตัวหน้ากล่องก็แน่นอนอยู่แล้วก็เป็นเกรดสามที่เราต้องใส่ใน ride deck นะครับก็คือตัวของเจ้า Excalibur เลย มาดูด้านข้างดีกว่าครับ ด้านข้างนะครับก็จะมีเป็นตัวที่ใส่ใน ride deck ซึ่งเป็นตัวของเกรดหนึ่งนะครับ แน่นอนว่าอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นตัวของเกรดสองนั่นเองนะครับ ด้านหลังก็มีระบุนะครับว่าศึกษารายละเอียดข้อมูลโซเชียลมีเดีย account ต่างๆ ของใน Trial Deck ชุดนี้มีอะไรบ้างอ๋อผมลืมบอกไปครับท่านผู้ชมว่า Trial Deck ชุดนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งเท่ากับ deck เริ่มต้นของ Cardgame ภาษาญี่ปุ่นทั่วๆไปเลยนะครับ แต่ว่าผมบอกได้เลยนะครับว่า Trial Deck ชุดนี้ค่อนข้างให้คุ้มกว่า deck เริ่มต้นของการ์ดภาษาญี่ปุ่นทุกๆ deck เลยนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะมาแกะรับชมกันเลยนั่นเองนะครับ อ่า นี่นะครับก็เป็น ในส่วนของ Trial Deck Monster Strike นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่าราคา หกร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยค่อนข้างคุ้มมากเลยครับ เพราะว่ามันแถมตัวเคาน์เตอร์ซึ่งเป็นเคาน์เตอร์ Exclusive ของทาง Vanguard กับ Monster Strike ด้วยเองนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่ามัน Exclusive ยังไงครับ แต่ก่อนอื่นเรามาชมกันดีกว่าว่าของข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ก็พลิกด้านหลังนะครับ ก็จะมีนี่เลย สิ่งที่ คนเล่น Cardfight Vanguard เวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นจะคิดถึงมากๆนะครับ ก็คือคู่มือนั่นเองนะครับ คือบอกตามตรงเลยว่าคู่มือของ Cardfight Vanguard เวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นแบบนี้มันค่อนข้างที่จะจับและก็สะดวกมากนะครับ เพราะว่านอกจากมันจะเล็กกระทัดรัดแล้วเนี่ย ก็ นี่ครับ ยังอธิบายได้ครบถ้วนในสิ่งที่ต้องการนั่นเองนะครับ แถมยังเล็กกว่าเดิมด้วยแค่ฝ่ามือผมอีก ก็เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากเลยครับ ต่อมาในส่วนของ Playmat นะครับ Playmat รอบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ Exclusive สำหรับ Monster Strike เลยนั่นเองนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเลยครับว่าจะมี Order Zone นะครับ เพราะว่า Deck Monster Strike จะเป็น deck ที่เล่นกับ Order Zone เพราะว่า mechanic Gacha ของมันนั่นเองครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายในช่วงอธิบายความสามารถการ์ดนะครับ และก็จะมีในส่วนของ Monster Box นั่นเองครับ ซึ่งจะเป็นตัวใส่ วัตถุดิบ Gacha ของเรานั่นเองนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นแบบเต็มๆนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าดีไซน์เนี่ยค่อนข้างสวยงามเข้ากับสีของตัว Trial Deck มากๆเลยนั่นเอง ในส่วนของด้านหลังนะครับก็จะระบุเลยว่า deck นี้เล่นยังไงนะครับ และก็ของเสริมต่างๆ ที่จะเอามาเสริมให้กับ deck นี้มีอะไรบ้างนะครับ และก็รวมถึง spoil ในตัวของ Trial Deck อีกชุดหนึ่งนะครับ ซึ่งผมจะมารีวิวในคลิปต่อไปนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นในส่วนของเคาน์เตอร์และก็ deck นะครับ ซึ่งตัว deck นะเดี๋ยวขอลองดมหน่อยแล้วกัน เพราะว่าคลิปของเราอะปกติเวลาเราจะทำ unboxing card game เราต้องดมใช่ไหมงั้นขอดมก่อนนะครับ อืม โห โห เฮ้ยรอบนี้ถือว่าหอมกว่าทุกชุดที่ผมเคยดมมาเลยครับท่านผู้ชม อันนี้ไม่ได้โกหกนะ อันนี้อันนี้เรื่องจริงเลย คือมันหอมมาก หอมแบบ โคตรหอมอะหอมมาก ซึ่งตัว deck เดี๋ยวเรามาแกะ ทีเดียวนะครับ ก็เรามาดูในส่วนของเคาน์เตอร์ดีกว่า ซึ่งในรอบนี้ครับตัว Monster Strike เนี่ยจะ Exclusive เฉพาะของมันเลยนะครับ เพราะว่าจะมีเคาน์เตอร์ตัวบวก ห้าพัน บวกหมื่นบวก หมื่นห้าพัน บวก สองหมื่น ซึ่งเป็นเคาน์เตอร์มาตรฐานทั่วไปนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าตัวด้านข้างก็จะมีเขียนระบุไว้เลย Vanguard Overdress วงเล็บ Bushiroad แล้วก็ตัว Attack นะครับ แต่แต่แต่ นี่ครับ <laughs> ตัวเคาน์เตอร์ Exclusive ของ Monster Strike นะครับ ก็จะมีเคาน์เตอร์พิเศษนะครับ ซึ่งเพิ่งโผล่มาในชุดนี้เป็นชุดแรกนะครับ ก็คือเคาน์เตอร์บวก ร้อย ล้านสำหรับ Drive Check Over Trigger บวกหนึ่ง Critical บวกสอง Critical และเคาน์เตอร์ ระบุว่า Persona Ride นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นตำหนิจากโรงงานนะครับ ซึ่งเสียดายเหมือนกัน แต่ว่าการมีเคาน์เตอร์ระบุว่า Persona Ride เนี่ยก็ทำให้ไม่ต้องเปลืองเคาน์เตอร์บวกหมื่นมากจนเกินไปนั่นเองครับ เรียกได้ว่าคุ้มค่าจริงๆนะครับ ด้านข้างครับ อันนี้น่าจะเป็นสัญลักษณ์ของ Monster Strike นะครับ และแน่นอนว่าก็มีระบุ Cardfight Vanguard Overdress โดย Bushiroad นะครับ เรียกได้ว่าเคาน์เตอร์สองอันนี้เป็นเคาน์เตอร์อะคริลิกนะครับ ก็ทุบแล้วก็มีเสียงสะท้อนอย่างนี้ และก็ค่อนข้างที่จะ เจ๋งมากๆ แล้วก็ค่อนข้างแข็งและก็ทนทานมากเลยนั่นเองนะครับ ต่อมาคือตัว deck นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าตัวหน้ากล่องเป็นตัว Excalibur นะครับ และฟลอยค่อนข้างสวยเลยนั่นเองนะครับอึชแกะออกมาก่อน แน่นอนนะครับว่าชุดนี้เราจะมีโอกาสสุ่มได้ เอ็ม เอส อาร์ ถึง สอง ใบนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยดีกว่านะตอนนี้นะครับ เพราะว่ามันเรียงตามเลขนะครับ มันไม่ได้เรียงว่า เอ็ม เอส อาร์ อยู่ด้านหลังนะครับ เหมือนกับ Cardgame เวอร์ชันอื่นนะครับที่ว่าฟอยล์เนี่ยมันจะอยู่ข้างหน้าบางอันอยู่ข้างหลังนะครับ อันนี้คือมันเรียงตามเลขมาเลยนั่นเองครับก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ชัดเลยว่าฟอยล์ Monster Strike นะครับจะมีลายรูปดาวนะครับแล้วก็เป็นฟอยล์เงาอีกแล้ว บอกตามตรงเลยว่าสวยมากนะครับ และก็มีตัวฟอยล์เคลือบนะครับ ซึ่งจะเป็นในส่วนของ ตัว ride deck ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ไข่ทองด้วย แล้วก็ กาชาริกโดราจะเป็น common นะครับ เรามาดู เอ็ม เอส อาร์ กันดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ผมเผลอเห็นไปแล้วอะคือตัว เอ็ม เอส อาร์ มันคือเกรดสามของเราคือ Excalibur เลยครับท่านผู้ชม ก็เรามาเปิดกันเลยดีกว่า หนึ่ง สอง สาม อู้ ก็ เอ็ม เอส อาร์ ของเรานะครับ ก็จะเป็นตัวของ Excalibur นะครับ ซึ่งเป็น art อีก art หนึ่งนะครับ ก็เรียกได้ว่าสวยเหมือนกันนะครับ ก็นี่คือ เอ็ม เอส อาร์ ใบแรกนะครับ ก็คือเจ้าตัวของ Excalibur นะครับ เรามาดู ที่เหลือดีกว่าว่า เอ็ม เอส อาร์ ใบต่อมาที่เราจะได้คืออะไรนะครับ เอ็ม เอส อาร์ ใบต่อมาที่เราจะได้คือ เกรดศูนย์ครับ Trigger Trigger หนึ่ง สอง สาม เป็น Front Trigger ครับ ก็ อืม คือบอกตามตรงแล้วว่า เอ็ม เอส อาร์ รอบนี้เนี่ย มันเป็น เอส พี ที่สวยมากครับ สมคุณค่าแก่การ collabo เลยนั่นเองนะครับ คือบอกตามตรงเลยว่ารอบนี้เนี่ยสวยและคุ้มค่ามากเลยครับ ก็คือการวางตัวหนังสือล่างๆและการเห็น art unit แบบชัดๆเนี่ย กับฟลอยด้านๆ ที่ผิวสัมผัสเหมือนกับการ์ดระดับ วี อาร์ กับ จี อาร์ เนี่ยค่อนข้างสวยมากๆเลยครับสำหรับ Monster Strike Rare นะ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมดูคร่าวๆเนี่ยผมค่อนข้างชอบอย่างคือตรงนี้ครับ เลขสีเกรดจะไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการ อ้างอิง reference จากตัวเกม Monster Strike ในส่วนของธาตุที่แตกต่างกันนั่นเองครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมชอบมากๆเลย โดยส่วนตัวนะครับผมไม่เคยเล่น Monster Strike นะครับ แต่บอกตามตรงเลยว่าการที่ Vanguard นะครับทำการ collabo โดยการอ้างอิงจากตัวเกมอย่างเนี้ยผมค่อนข้างที่จะ respect ในการ สร้างสรรค์ของเขามากเลยนั่นเองครับ โอเค เราก็สุ่ม Monster Strike Rare ของเราเจอแล้วนะครับสองใบก็เรียกได้ว่าว้าวพอสมควรเลย เดี๋ยวเรามาดูความสามารถการ์ดกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับก็มาสู่ช่วงความสามารถการ์ดนั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าผมขอพูดตามตรงเลยว่าผมจะไม่รีวิวความสามารถการ์ดของการ์ดที่ไม่มีเอฟเฟกต์กับการ์ดบางใบที่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักดีอยู่แล้วอย่าง Perfect Guard นะครับ ซึ่งผมก็พูดถึงมันไปหลายคลิปพอสมควรเลยก็ขอไม่พูดความสามารถการ์ดของมันแล้วกัน และรวมถึงพวกวานิลา พลังโจมตี แปดพัน พลังโจมตี หมื่น ซึ่งผมก็ขอไม่พูดในคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ไม่งั้นคลิปจะนานเกินไปนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูความสามารถการ์ดกันเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าใบแรกของเรานะครับก็คือเจ้านี่เลยนะครับก็คือ Excalibur นั่นเองนะครับ ดาบศักดิ์สิทธิ์แห่งสายสัมพันธ์ Excalibur ที่เราได้ ระดับ Monster Strike Rare มาถึง หนึ่ง ใบนะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์ของมันก็ง่ายแสนง่ายนะครับก็คือเมื่อ unit นี้โจมตีนะครับพลังโจมตีบวกหมื่นและเมื่อ unit นี้โจมตีใส่ Vanguard ถ้าทำการ Persona Ride ใน turn นี้นะครับ Counter Blast หนึ่งทิ้งการ์ดบนมือ หนึ่ง ใบ stand rear guard ของเราได้ หนึ่ง ใบนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการ์ดที่เก่งมากเลยครับ เพราะว่าตัวมันเองเนี่ยก็สามารถตีได้ถึง สองหมื่นสามพัน ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เมื่อมัน Persona Ride ก็ยังสามารถทำการ stand rear guard เราได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าตีหนักและก็เพิ่ม wave ไปในตัวนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่า Vanguard ของเราอย่าง Excalibur เนี่ยค่อนข้างเก่งมากเลยนะครับ ต่อมานะครับก็คือใบที่สองนะครับ ซึ่งก็เป็นการ์ดที่เราใส่ใน ride deck นะครับ ก็คือเจ้าในส่วนของศิลปินผู้สร้างปาฏิหาริย์โมเสสนั่นเองนะครับ ก็เป็นการ์ดที่เราต้องใส่ใน ride deck ในส่วนของเกรดสองนะครับ ซึ่งก็มีเอฟเฟกต์ดังนี้เลยครับ เมื่อ unit นี้โจมตี hit soul blast หนึ่งนะครับ rear guard ของเราหนึ่งใบพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก หมื่น และก็ skill ต่อมาคือ skill สอง ซึ่งเป็น skill con ก็คือเมื่อ unit นี้โจมตีและได้รับ boost พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก ห้าพัน นะครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งใบที่ค่อนข้างเพิ่มพลังโจมตี rear guard ได้เก่งมากๆเลยครับ และที่สำคัญนะครับก็เป็นเคลือบด้วยใบหนึ่งนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าสวยสวยงามมาก และต่อมานะครับเป็นส่วนของเกรดหนึ่งนะครับที่ใส่ใน ride deck นะครับ และก็แน่นอนว่ามีเคลือบด้วยใบหนึ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งใบนั้นก็คือผู้บดขยี้ความสิ้นหวังอามีดานั่นเองนะครับ skill act ของมันในช่อง Vanguard once per turn soul blast หนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบ และ skill ต่อมาก็คือ skill auto นะครับคือเมื่อ unit นี้ทำการ boost นะครับ ถ้าทำการ Persona Ride ใน turn นี้ก็ soul charge หนึ่ง พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก ห้าพัน นั่นเองครับ ก็สามารถ boost เพิ่มเป็น หมื่นสามพัน เมื่อ Persona Ride แล้วก็ยังช่วยคืน cost เติม soul ด้วยนั่นเองนะครับเรียกว่าเกรดหนึ่งตัวนี้ค่อนข้างเก่งมากเลยนะครับ ต่อมานะครับก็คือตัวเริ่มนะครับ ซึ่งตัวเริ่มของ Monster Strike เนี่ยค่อนข้างที่จะว้าวพอสมควรเลยนะครับ และนอกเหนือจากนั้นยังทำมาเป็นแบบเคลือบด้วยนะครับ ซึ่งนั่นก็คือเจ้าไข่ทองครับ เฮ้ย อันนี้ไม่ได้มุกนะครับ มันชื่อนี้จริงๆครับ ไข่ทอง ซึ่งเอฟเฟกต์มันค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับ และทำให้mechanic Gacha ค่อนข้าง work เพราะว่าเอฟเฟกต์ของมันก็คือ เมื่อเราทำการ stand up Vanguard นะครับ เราจะเป็น striker นั่นเองนะครับ ซึ่ง striker นะครับก็จะมีอธิบายระบุไว้ในตรงวงเล็บนะครับ คือเมื่อเราเป็น striker นะครับนำการ์ดที่ชื่อว่ากาชารีโดราจากใน ride deck มาวางที่ Order Zone แล้วครับ และก็จะได้รับ Monster Box นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีว่ามันคืออะไรนั่นเองนะครับ บอกได้เลยว่าดีไซน์ของไข่ทองนะครับก็ค่อนข้างสวยครับ เพราะว่ามันเหมือนกับสุ่มเปิดกาชานะครับว่าเราจะเปิดได้ตัวอะไรนะครับ ซึ่งมันจะมาในส่วนของไข่นะครับ ซึ่งอ้างอิงจากตัวเกมอีกแล้วนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเจ๋งจริงๆครับ ต่อมานะครับก็เรามาดูในส่วนของ unit ที่เหลือกันบ้างดีกว่านะครับ งั้นเรามาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยแล้วกันนะครับ ก็คือเจ้านี่เลยเป็นเกรดหนึ่งนะครับ ก็คือ แปด นักรบพเนจรแห่งปัญญาอินุสกะเคโนนั่นเองนะครับ ซึ่งมี skill con ก็คือถ้า Vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรด สาม หรือสูงกว่าพลังโจมตีบวกเพิ่มอีก ห้าพัน ก็จะเป็นตัวตี สิบสาม เลยนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเก่งมากๆ เก่งมากๆเลย เก่งมากๆ ต่อมานะครับก็เป็นในส่วนของเกรดสองครับ ซึ่งให้มาถึง สี่ ใบนะครับ ซึ่งก็คือเป็นในส่วนของวานิลาบวกหมื่นนะครับ ก็ ไม่ได้มีความสามารถอะไรครับ เพราะฉะนั้นผมขอข้ามเลยแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นเกรดสองอีกหนึ่งใบที่ให้มันถึงสี่ใบนะครับ ก็คือผู้เก็บเกี่ยวแห่งโชคชะตาฮาเลลูยานั่นเองครับ ซึ่งมี skill ในช่อง Guardian Circle นะครับ ถ้า vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรดสามหรือสูงกว่านะครับ shield ของการ์ดใบนี้เพิ่มขึ้นอีก ห้าพัน นะครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็น shield หมื่นเลยแหละ ต่อมานะครับก็เป็นในส่วนของ Perfect Guard นั่นเองนะครับ ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าหลายๆคนน่าจะรู้เอฟเฟกของ Perfect Guard ดีนะครับ ต่อมานะครับเป็นส่วนของตัวของเกรดสามนั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนของเกรดสามนะครับก็คือเจ้านี่เลยอาทูมนะครับซึ่งมี skill ในช่อง rear guard นะครับก็คือเมื่อ unit นี้ได้รับ boost นะครับ Counter Blast หนึ่ง Soul Blast หนึ่งนะครับ unit นี้พลังโจมตีบวกเพิ่มอีก หมื่น จนจบ turn และต่อมาคือ skill auto ในช่อง rear guard once per turn เมื่อ unit นี้หรือ rear guard ของเราที่อยู่แนวตั้งเดียวกับ unit นี้ถูกเลือกด้วยความสามารถการ์ดฝ่าย Counter Charge เนี่ยนะครับก็เป็นการ์ดคืน cost สมมุติว่า rear guard ของเราหรือใบเนี่ยโดนเลือกโดน retire โดนยิง โดนอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะได้ Counter Charge นั่นเองครับเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งใบที่ช่วยคืน cost ต่อมานะครับเป็นในส่วนของ trigger นะครับซึ่ง trigger นะครับก็เหมือนเดิมครับ trigger ก็จะมี description ประกอบนั่นเองครับว่า trigger นั้นใช้ยังไงนั่นเองครับก็ trigger ก็จะมีได้แก่ draw สาม front trigger แปด ใบนะครับซึ่งเป็น เอ็ม เอส อาร์ ซะด้วย และก็ heal สี่นะครับชึบซึ่งอันนี้ก็จะเป็น trigger พื้นฐานนะครับไม่รวมในส่วนของ over trigger นะครับก็จะเห็นได้ชัดว่า deck นี้เป็น deck ที่เน้นแถวหน้าในการโจมตีที่หนักหน่วงนั่นเองนะครับเพื่อลิงก์กับเอฟเฟกของ Excalibur นะครับเรียกได้ว่าเจ๋งมากจริงๆนะครับสำหรับ Line Trigger line นี้นะครับที่มาให้กับเจ้าตัวของ Excalibur นะครับต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของ Over Trigger นะครับก็คือเจ้าโอรากอนนั่นเองนะครับซึ่งมีความสามารถเพิ่มเติมคือเลือก unit หนึ่งอีกหนึ่งใบพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งร้อยล้านนะครับก็เมื่อได้เช็คได้ใบนี้เราจะมี unit ถึงสองใบพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งร้อยล้านนั่นเองนะครับและสุดท้ายนะครับก็คือ Set Order ที่เป็น key หลักสำคัญของ deck นี้นะครับก็คือเจ้านี่เลยกาชาริโดรานั่นเองนะครับซึ่งเอฟเฟกของมันนะครับก็คือเอฟเฟกแรกครับเอฟเฟก Active นะครับก็คือใน Order Zone Rest ใบนี้นะครับนำการ์ดใบบนสุดของกองเรานะครับไปวางไว้ที่ Monster Box ในสภาพหงายนะครับซึ่งผมขอพูดในส่วนของ Monster Box ก่อนแล้วกันนะครับนี่นะครับก็คือ Monster Box นะครับซึ่ง Monster Box นะครับจะเรียกมาจากผลของเอฟเฟกของไข่ทองนะครับก็คือตัวเริ่มที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะครับซึ่งแน่นอนว่า Monster Box จะมีเอฟเฟกในการเปลี่ยนการ์ดบนมือ turn ละครั้งนะครับก็คือเอาการ์ดใน Monster Box ที่มีเกรดเท่ากับการ์ดบนมือเราสามารถเปลี่ยนการ์ดได้ก็คือเป็นการเปลี่ยนการ์ดบนมือนั่นเองครับเรียกได้ว่าค่อนข้างเจ๋งไม่น้อยเลยทีเดียวแล้วก็โคตรเจ๋งโคตรคุ้มนะครับสำหรับ Monster Box นะครับ และเอฟเฟกที่สองนะครับของกาชาริโดรานะครับก็คือ Order Zone once per fight นะครับ ถ้า Vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรด สาม หรือสูงกว่า Counter Blast สอง Rest ใบนี้นะครับนำการ์ดสิบ ใบบนสุดนะครับ ไปวางไว้ที่ Monster Box ในสภาพหงาย และหลังจากนั้นนะครับก็ทำการเลือกการ์ดสามใบใน Monster Box call ลงช่อง rear guard ได้เลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเอฟเฟกในการ call board ได้ดีเลยทีเดียวนั่นเองครับ แต่ว่ามันต้องขึ้นอยู่กับดวงของท่านผู้ชมด้วยนะครับว่าดวงในการเปิดกาชาของท่านผู้ชมนั้นจะเปิดอะไรได้ใน สิบ ใบนั้นนะครับ แต่เอาจริงๆนะครับเราก็สามารถเลือก call อะไรก็ได้ใน Monster Box นั่นแหละ ก็ถือว่าเป็นลิงก์กับ mechanic กาชาได้ดีเหมือนกันนั่นเองนะครับ อ๋อและผมลืมบอกไปนะครับว่า deck Monster Strike นะครับจะมีการ์ดใน ride deck ถึง ห้า ใบด้วยกันนะครับ ก็ได้แก่ตัวเริ่มเกรดหนึ่งเกรดสองเกรดสามแล้วก็ตัวของกาชาริโดรานั่นเองครับ นั่นแหละครับก็คือพอมีการ์ดใน ride deck ห้า ใบแน่นอนว่าสล็อตใน deck ที่เราเหลืออยู่นะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด สี่สิบห้า ใบนั่นเองนะครับก็มีอยู่แค่ สี่สิบห้า ใบนั่นเอง ก็นั่นแหละครับก็อยากให้ท่านผู้ชมเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับว่าสล็อตการ์ดใน deck เราจะลดไป หนึ่ง ใบใน main deck นะครับแต่แต่นะครับ ก็ยังมี mechanic กาชามาช่วยเสริมในการเปลี่ยนการ์ดบนมือแล้วก็ call rear guard ด้วย ก็เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากเลยครับ เดี๋ยวเรามาให้คะแนนกันเลยแล้วกันนะครับ อ่าโอเคนะครับ ในส่วนของเจ้า Monster Strike TTD ศูนย์ สอง นะครับ Super Beast Deity Festival นะครับ บอกตามตรงว่า Trial Deck ชุดนี้ผมคงให้คะแนนมันอยู่ที่ประมาณ เก้า เต็ม สิบ นะครับ เพราะว่าบอกตามตรงว่า Trial Deck ชุดนี้ค่อนข้างที่จะให้ความเป็น feel ของ Trial Deck เหมือนกันนะครับ เพราะว่านอกจากจะมีการ์ดฟลอยแล้ว ยังมีสุ่ม เอ็ม เอส อาร์ ให้เราลุ้นโชคของเราอีกนั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมีการ์ดเคลือบเป็น normal อีก สอง ใบด้วย เรียกได้ว่าคุ้มค่าจริงๆนะครับทำให้ผมได้ feel ของการจับ Trial Deck ของ Cardfight Vanguard กลับมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ยังมีในส่วนของเจ้าตัวเคาน์เตอร์นับพลังอีกนั่นเองนะครับที่เรียกได้ว่าผมค่อนข้างชอบมากเลยนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างเอื้อผู้เล่นใหม่ในการบวกค่าพลังต่างๆ ใน Cardfight Vanguard พอสมควรเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่า Trial Deck ของ Monster Strike ชุดนี้ค่อนข้างเจ๋งนะครับ แต่ที่ผมหักหนึ่งคะแนนเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยชอบเล่น deck ที่เน้นการโจมตีที่หนักหน่วงสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งบอกตามตรงว่าผมค่อนข้างที่จะชอบใน Trial Deck อีกชุดหนึ่งของ Monster Strike มากกว่า ซึ่งเราจะมารีวิวในคลิปหน้านั่นเองนะครับ ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย